ก็เป็นบรรยากาศ ว่าฝน ฝนตก นะสมปูนาพจน์ เอาน้ำเต็มเต็มเรือแล้ว ว่า บรรยากาศก็ ไปดูด้านหลังของปู่ ว่า นี่ก็เป็นเครื่องปั่นข้าวเครื่องสีข้าว ปูนาพจน์ เมื่อกี้อาทียังมี ไวไฟ อ่าหมด เสียงดังมาก ของปูนาพจน์ก็อาศรม เรียบๆง่ายๆเนาะ ฝน ดังมากนี่ก็เป็นสวน เกษตรพอเพียงของปู่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะพริกสด มีพวกหมดลมแรงมาก ไม่รู้จะมีคลื่น หรือเปล่าก็ ดู ตกหนักตกหนัก อาศรมปู่ก็นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำของปู่ก็ประมาณ ข้างนอกหกห้องข้างในสองห้องนะเวลาแขกมาครับ แรงมากลมแรงว่ายเปิดไม่ไหวฝนกระเด็น เออ ก็คือเป็นบรรยากาศสดๆนะ ของปู่ ลมแรงมากเลยอ่ะล้อมรอบอาศรมปู่ปู่ก็เพิ่งหน้าโควิดปู่ก็ทำเนี่ยก่ออิฐ ทำ ใช่ป่ะทำแต่ก่อนใช้ผ้าใบ นี่ก็มาใช้ ใช้อิฐบล็อกเนาะช่วงโควิด อ่าที่ปู่ ได้ตังค์มานิดๆหน่อยๆก็ซื้อไว้ตั้งนานแล้ว ก็ทำเสร็จก็ดีอ่ะทุกปีตรงนี้จะเละหมด ใช่ป่ะ ก็เป็น บรรยากาศนะเสียงเสียงฟ้าร้อง ก็ช่วงนี้ก็คือหนักหนัก หนักมากเลยอ่ะ บรรยากาศฝนตกพายุ น่าจะเป็นทิ้งทวนช่วงออกพรรษา ดูไปดูถ้ำ ดูเขา อ่าตรงไปอย่างเงี้ยที่ปู่ ถ่ายเนี่ยเป็นภูเขาก็มองไม่เห็นแล้ว เป็นหลวงปู่ล่านะที่ อ่าสมัยฉันอยู่ก็เป็นหลวงปู่ล่าจากนี้ไปก็ ประมาณสิบห้ากิโลอ่ะวัดหลวงปู่ล่านะ ใช่ป่ะไปหนองสูงใต้อ่ะ ไอ้ของปู่อยู่หนองสูงเหนือนะ แล้วนี่ก็ไป หลังต้นมะพร้าวก็เป็น จะไปถ้ำจำปา นะที่ปลูกปลูกต้นไม้ปลูก ผักสวนครัวนะ ใบมะกรูดมะกรูดข่าตะไคร้ ปลูกหมดก็ตรงนี้ก็ นะ ก็เรียบๆง่ายๆ ฝนหนักหนักหนักหน้าบ้านหลังบ้านพอกัน อ่าเป็นอาสมปู่ นาพจน์ อันนี้ก็เป็นนาปู่นาพจน์อ่า ก็ใกล้อ่าอ่า ข้าวออกรวงแล้วเพิ่งลงปุ๋ยไป หนึ่งกระสอบก็แปดร้อยยี่สิบห้าบาทเห็นบอก แพงอยู่ ใช่ไหมนี่ก็คือเป็นบรรยากาศ ถ้ำอาเขาพุทธคีรี ไม่เห็นละมืด ฝนคลุมภูเขาหมด นะ ก็ด้านหลังก็คือเป็น อ่าต้น ข้าวมองกันแหละไปถึง จด อาภูเขานะ แรงมากพายุตอนนี้ลงหนองสูงวันที่ สี่กันยานะ สองห้าหกสามนะสี่กันยา ตกหนักมากเลยอ่ะ ก็ดูเม็ดฝนหรือหลังคา มองไปด้านหลังก็คือเป็นสระบัวปู สระอโนดาตเนาะ ใช่ป่ะ ปู่ก็มาทางนี้ไหว เออ ก็มีต้นกล้วยต้นอะไรเงี้ยเนี่ยคือหลังอาสมปู่ลมแรงมากไหว กลัวน้ำโดนมือถือปู่ ก็คือนา มาเอามาต้น มะพร้าวน้ำหอมเนาะเริ่มออกลูกแล้วเตี้ย เอวออกเอวก็ออกลูกแล้วเนาะ ใช่ป่ะมันก็มีปู่ผู้ชง มีพญานาคอยู่ตรงนู้น ตั้งนานแล้วปู่ก็เนี่ยก็บัวก็เริ่มเปลี่ยนดอกเปลี่ยนสีก็มีบัวหลวง บัวบัวสายนะ ก็โอเคอยู่อ่ะถ้าแล้วก็ รู้สึกว่า แหนจะน้อยลงแล้วคราวที่แล้วแหนเยอะ ก็ธรรมชาตินะแล้วก็นี่ก็ พวก ใบชะพูไว้ทำเมี่ยงคำมัน ใช่ป่ะแล้วก็ต้นนี้ก็คือต้น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะผักหวานนะ เนี่ยต้นผักหวานที่เขากิน คนอีสานชอบนิยมกินกัน นะ แล้วก็ต้นกล้วยปู่ก็ขึ้น ใช่ไหมนี่ก็ต้นมาละ ต้นมะกรูดของปู่ดอก เออเดี๋ยวมันจะกระเด็นน้ำกระเด็น <laughs> ใช่ไหมล่ะ ก็นั่นต้นอ่า หนันเฉวยต้นสูง เอามาเสียบนิดเดียวขึ้นเยอะแยะเลยเอามาจากวัดป่าบรรลัยพุทธตอนนั้นหน่อยเดียวนะ เต็มอาสมละใช่ป่ะ ก็บรรยากาศสดๆนะถ่ายกัน ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่มาดูปู่นี่ก็คือในอาสมปู่อ่ะ มีแต่ห้องน้ำ กลัว ใครมาก็ไม่ต้องกลัวทุกข์ อดทุกข์ได้สุข ปู่ก็จะทำห้องน้ำมาเยอะหน่อย และนี่ก็คือยุ้งข้าวปู่นาพจน์ เออ ก็ แบบพอเพียงเครื่องสีข้าว เล็กๆนะห้าพันบาทมันไม่ได้แพง ใช่ป่ะแล้วก็ ป้ายโบชัว ของปูนาพจน์ ใช่ไหมแล้วก็เป็น อ่าโบชัวของปู่ปู่ก็ขอ จบฝนตกหนัก จบเพียงแค่นี้เนาะ เอ่อต้องถ่ายไกลๆ ถ่ายใกล้ๆเรายังไม่เห็นเนี่ยปูนาพจน์ โอเคขอบคุณทุกคนที่มารับชมปูนาพจน์สาธุสาธุ เฮงๆรวยๆเหมือนหมายกันทุกคน